สวัสดีครับ วันนี้เรามาสวนลุงเขียวอีกรอบนะครับ วันนี้เรามาดูถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ที่ลุงเขียวเขาปลูกเอาไว้นะครับ นี่ได้ผลออกผลผลิตออกมาแล้วนะครับ นี่คือถั่วนะครับ ถั่วเห็นไหมครับ นี่ถั่วนะครับ เป็นถั่วแบบบ้านนอกเราเนาะนะครับ นี่ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ มะเขือก็ยังมีนะครับ มะเขือนะครับ แล้วก็ถั่วก็เจริญเติบโตเยอะแยะเลยนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็ถั่วนะ ถั่ว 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 ถั่วนะครับ ถั่วฝักเบ้อเร่อเลย เขาเรียกว่าถั่วอะไรเนี่ยลุงเขียว นี่ครับ ถั่วนะฮะ โอ้ย ถั่วขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูมะละกอนะ โอ้โห มะละกอ นี่เป็นไงครับมะละกอ นี่เป็นมะละกอสวนลุงเขียวนะครับ นะครับ มะละกอสวนลุงเขียวนะครับ นี่เต็มคอเต็มต้นนะครับ อันนี้มะเขือก็ยังมีครับ มะเขือยังมีอยู่นะครับ มะเขือนะครับ มะเขือก็ยังมีลูกอยู่ เห็นไหมครับ มะเขือก็ยังมีลูกอยู่ วันนี้เรามาเป็นครั้งที่ 3 แล้วเนาะนะครับ ครั้งที่ 3 นะครับ เรามาสำรวจดูว่าสวนลุงเขียวนะครับ ก็ยังมีผักมากมายนะครับเนาะนะครับ เป็นผักผสมผสานนะครับ นะฮะ นี่ อันนี้มีถั่ว มาถ่ายสวนลุงเขียวหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าของสวนกันนะครับ ไปดูเจ้าของสวน นี่คือเจ้าของสวนครับ หน้าตาเจ้าของสวน สวัสดีครับ ปลูกหยังเนาะ
ต้นคนอะไรนะ
ต้นคนกินเที่ยวครับ ครับผม
นี่กำลังจะดูแลนี่
อันนี้เป็น อันนี้คืออะไรครับมะระ
อันนี้มะระพันธุ์ใหญ่นะครับมะระหวานเรา
มะระพันธุ์ใหญ่ นะครับ นี่โอ้โห
มะระหวานเราก็จะทำค้างมะระนะครับตัวนี้ ค้างขึ้นมาแล้ว มันมีประโยชน์สองอย่างเลยนะครับนี่ด้านหนึ่งได้ กินมะระด้านหนึ่งต้องเป็นร่มให้กับ อะไรก็เรียกต้น
ต้นทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
นะครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียนเนาะ ต้นทุเรียนต้นทุเรียน นะฮะ
หมอนทองครับหมอนทอง
หมอนทองนะครับ แล้วก็นี่เป็นผักกาดโอ้โห
กำลังจะห่อครับต้นใหญ่มากเลย
นี่นี่
อันนี้ลูกมันอันนี้แม่อยู่ข้างในนะครับ
นะครับนี่ โอ้โหแม่มันอยู่ข้างในนี่นี่นี่ นี่ เห็นไหมต้นเบอร์เลอร์นะครับ นั่น นะครับ ก็จะมีถั่วอันนี้เป็นมันสำปะหลัง นะครับ มันสำปะหลังมัน5 นาทีนะครับ นี่เป็นมัน5 นาที นะครับ มันสำปะหลัง นะครับก็จะมีถั่วด้วยนะครับ เจ้าของสวนนะครับ ดูหน้าตาเจ้าของสวนนะครับปลูก นี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน นะครับ โอ้ย ผักนะครับ ผักกาด นะฮะ อันนี้แบบปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่มีสารเคมีนะครับไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ นะครับ นี่ถั่วเห็นไหมถั่ว
มั่นใจ
นะครับ อันนี้กำลังทำค้าง หรือว่าทำที่พักให้กับ
ทำบ้านมาละ
ทำบ้านมะระนะครับมะระ นะครับ ขอบคุณมากครับพี่เขียวลุงเขียวนะครับเนาะนะครับขอบคุณมากลุงเขียวที่
ขอบคุณครับพี่ต้นคนกินเที่ยวมาเที่ยวสวนโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับ
เก็บมะเขือกลับไปด้วยนะครับพี่ต้น
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องล่ำลาไปก่อนเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับต้นคนกินเที่ยวด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย